ไหนครับ นี่ไม่
เท่ระเบิด
ไม่เก่งจริงนี่ลงไม่ได้นะสนามบินเนี้ย แล้วดูสิมันมีต้นไม้บังทำไมวะเนี่ยหัวสนามบินเนี่ยไม่เข้าใจ ลมมันแรงมากเลยอะ
เท่ระเบิดไปเลย
ดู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  ท่านผู้ชมมาเอาใจช่วยกัปตันมวลหน่อยนะครับ ว่าจะ landing ได้ไหม จริงๆแล้วมันมาสูงไปแล้วเนี่ยแต่กัปตันมวลก็ปักหัวลงเลย
ได้ ได้อยู่แล้วสำหรับ ได้อยู่แล้วสำหรับกัปตันมวล
ฮะ โอ้โหสุด
ได้อยู่แล้วสำหรับกัปตันมวล
ยอด สุดยอดครับลงได้ไม่ไม่เดสมอลเล่กลางทางนะ โอ้โหโอ้ย drift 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 <laughs>
ทำไมที่เราดูสมอเล่ล่ะ
เออ my god เกือบไปอ่ะนัดโอ้โห drift drift ใหญ่เลย drift ใหญ่ ปื๊ด
เออ
<laughs> เป็นไงครับนายเจ๋งไหม ไม่เก่งเท่ากับตันมวลนี่ลงไม่ได้นะสนามบินเนี้ย
ผมเตรียมลง ไปต่อแล้วด้วย ผมเสียน่าจะได้แล้ว
จะรบกวน